เมื่อคืนอีก แต่ฉันก็ยังไม่สามารถลืมเสียงกระซิบนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้น บนภูเขาที่เรากำลังเดินทางไป เป็นจุดเดียวที่ผู้หญิงคนนั้นถูกพบว่าเสียชีวิต บรรยากาศเงียบสงัดบนภูเขาทำให้ความหวาดกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้ง ขณะที่เราเดินลัดเลาะไปตามทาง ฉันก็ได้กลิ่นหอมแปลกๆที่ลอยมาเป็นระยะ มันไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้หรือธรรมชาติของป่า แต่มันเป็นกลิ่นหอมหวานแปลกๆที่เหมือนน้ำหอมโบราณ พยายามไม่คิดอะไรแต่ก็อดหันไปมองรอบๆไม่ได้ แม้ว่าทุกคนจะเดินข้างๆกัน แต่ฉันกลับรู้สึกว่าถูกจับตามองตลอดเวลา ราวกับมีสายตาที่มองมาตลอดทาง ขณะที่เดินขึ้นไปบนยอดภู เสียงกระซิบนั้นก็แว่วมาอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงที่แผ่วเบา ที่แทรกผ่านความเงียบเข้ามา
ช่วย